จอดหลบทางประชาชนด้วยนะเขาขับรถกันอยู่
เห็นนะหลังเบลเขียวใช่ไหม
หลังเบลเขียวเต็มเลยมันอยู่
ผมไล่ยิงขวบอยู่เนี่ย
เซ็ตจุดใจแล้ว
ยิงนายปืนกระสุนปืนกระสุน
แล้วใช่ไหมพร้อมแล้วไปเลยไป
ยังไม่ถึงไหม
เพื่อนเพื่อนจะ
รถพี่เพื่อนเราซ่อมรถ
ซ่อมรถ
เพื่อนเราซ่อมรถเต็มเลยเฮียรอก่อนได้ปะข้างหน้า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 รอก่อนได้ปะ
รอก่อนเพื่อนตำรวจเต็มเลย
เพื่อนซ่อมรถเต็มเลย
ถึงปะ
มันน่าจะเป็นเลมโบนะ
ค่อยๆเคลื่อนมาค่อยๆเคลื่อนมา
เสร็จแล้วเสร็จแล้วข้างหลังเสร็จแล้ว
มีใครยังไม่ถึงไหมถามอีกทีนึง
ยังอยู่ตรงสะพานกันเยอะอยู่
กันดีดี
ฟังไปนึงนะถ้าสมมติว่าใครเจอปืนสี่นั่งคันไหนบอกนะ
ปืนตกปืนตกปืนตก
โอ้ยเหี้ย
มา
รีบถมเข้ามาเลย
ไม่ทันบอกเลยอ่ะ
โอ้โหเฮีย frame rate
อุ้ยโคตร
เหลือ35
ไหวไหมเนี่ย
ชั่นมันเกินโพซิชั่นมันเกินเลยเบลล่างอ่ะ
เปิดไฟดิเปิดไฟดิ
ไหวเว้ยไหวเว้ยไฟสูง
ไฟสูงเว้ยเปิดไฟสูงเว้ย
ไฟสูงหน่อยไฟสูงหน่อยแก๊งมาจีไฟสูงไฟสูงหน่อย
ถ้าเห็นปืนสี่มันอยู่คันไหนบอกกูนะ
เราไหวเว้ยรีเฟกเราไหวเราไหว
ตรงไหนวะพี่ท่าเรือปะ
โอ้โห
เฮ้ยตกเยอะตกรถตกจากรถเยอะ
เรือปะพี่เลี้ยวท่าเรือปะ
ไม่เบลเขียวเลย
เรือวัดอะท่าเรือวัดท่าเรือวัด
ปืนล้มนะ ปืนล้มนะ
ท่าเรือวัดเลย
ท่าเรือเวอร์หนึ่ง
ท่าเรือเวอร์หนึ่งท่าเรือเวอร์หนึ่ง
เฮ้ยตามไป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 
บ้านเราคือหลักปืนเขียวนะบ้านเราฝั่งเขียวนะบ้านเราฝั่งเขียวนะ
บ้านเราฝั่ง
ปืนเราปืนเราแยกออกจากไฟก่อน
แลมโบอยู่ทางขวาทางขวานะ
บ้านเราฝั่งเขียว
บ้านเราโกดังเขียว
คนชักปืนจากแลมโบ
บ้านเราฝั่งเขียวนะพี่
ตัวกูโดนเพื่อนปั๊มมันเลย
โฟกัสเพื่อนเหมือนเดิมโฟกัสเพื่อน
บ้านอยู่ฝั่งไหนบ้านอยู่ฝั่งเบลเขียวนะ
ใช่บ้านอยู่ฝั่งเบลเขียว
บ้านอยู่ฝั่งเบลเขียวนะ
อยู่กับอาอยู่ใกล้ๆผมเลย
ดังเบลเขียวโกดัง
ไอ้มึงอยู่ไหนเฮ้ย ขวาหลังแตก
พี่มันมาว่าเลยตรงเบลเขียวตรงคอนเทนเนอร์อะ
กลับบ้านเรากลับบ้านเรามากลับบ้านเรากลับบ้านเรากลับบ้านเรา
หรือเปล่า
กลับบ้านเรา
อยู่ข้างบนพี่
เธอมาเธอมาเธอมา
พี่
เออพี่มันปีนขึ้นมันปีนขึ้นได้นะตรงนั้นน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
อย่าเล่นตรงนู้นอย่าเล่นตรงนู้นปืนมันจะปีนขึ้นอย่าเล่นอย่าเล่นปืนมันฟรีปืนมันฟรี
มันเล่นอยู่นะพี่ตรงนั้นอ่ะลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ลงแล้ว
ถอยมาถอย
ปืนมันจะปีนขึ้นข้างบนนะ
ถอยมาถอยมาไม่ได้ไม่ได้
นะพี่เวลา
ฟังกูถอยออกมา
ไม่หงายอยู่แลมโบ
ถอยออกมาดิเฮ้ยบอกว่าถอยออกมามึงได้ยินไหมเนี่ย
แลมโบพังแลมโบพังแลมโบพัง
ซ้ายพี่ทางซ้ายทางซ้ายทางคอนเทนเนอร์ทางคอนเทนเนอร์ทางคอนเทนเนอร์
แป๊บนึงนะ
ผมไม่ลงแล้วนะใครมีระเบิด
อยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกันเนี่ย
คอนเทนเนอร์
ผม
ระเบิดได้นะวงเนี้ย
เออระเบิดอะไอ้เป็นโห่
คนลง
มันเป็นไรครบอยู่ครบอยู่ซ้อนกับไฟเรานะพี่
ครบอยู่ครบอยู่
ระวังระวังแลมโบไหลระวัง
ลงลงเลยลงเลยลงเลย
กระสุนยิงไปเยอะปืนยิงไปเยอะเลย
ลงลงลง
กูระเบิดแล้วกูระเบิดแล้วกูระเบิดแล้ว
ลงลงลงให้หมดลงให้หมดลงให้หมด
ปืนเขาอยู่บนเคนนะเห็นปะปืนเขายิงฟรีบนเคนอะ
ล่วงปืนล่วงบนเคนล่วงแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นไปถือปืน
ขึ้นไปดิเพื่อนเข้าแล้วขึ้นไป
ไปนั่นไปนั่นไปอุ้มศพมาอุ้มศพมา
ผมกักศพเองพี่ไม่ต้องห่วงผมกักเอง
รีบไปอุ้มศพมารีบไปอุ้มศพมา
ปืนปืน
บนเคนที่บนเคนเลย
ไม่ได้ไม่ได้พี่ขับ
ชุบหน่อยบ้านมา
ไปไปวงกลางอ่ะคอหน่อยคอหน่อยเฮ้ย
ไอ้เพื่อนตายมึงเห็นเพื่อนตายปะเนี่ย
ไปอีกขอไปอีก
เอ้ยมึงเห็นเพื่อนตายไหมรีเฟรมมึงเห็นเพื่อนตายไหม
ล่วงหมัดมันเคนล่วงหมัดเลย
มึงเห็นเพื่อนตายไหมมึงเห็นเพื่อนตายไหมเพื่อนตายเพื่อนตาย
ปืนผมไล่ปืนมาให้อยู่พี่เล่นไปเลยเล่นไปเล่นไปเล่นได้เล่นได้
ยิงซีแปดขาวตกรถดิยิงซีแปดขาวตกรถดิเพื่อนหน่อย
เพื่อนตายเพื่อนตายเนี่ยเห็นไหมชุบหน่อยเฮ้ยบอลเลอร์ถอยดี
เจอแล้วเจอแล้วมันปืนมันโดนกดอยู่ปืนมันไอ้ปืนมันโดนกดอยู่
ไปไฟดีที่เหลือเข้าไฟเลย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนเลย
ไปเข้าไฟดีครับมึงทำอะไรอ่ะ
ตกรถดิซีแปดขาว
กูจับให้มันใช่หน้าที่มึงไหม
ไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนเฮ้ยเพื่อนตายชุบหน่อยเพื่อนตายชุบเลยชุบเลยเพื่อนตายชุบเลย
ไปชกศพมาไปชกศพมาไปชกศพมา
โมจิซ้ำโมจิซ้ำโมจิซ้
โดนกูยาวมาลอยหลังบ้านพี่ผมกักให้เนี่ยมันมาลอยเนี่ยหลบพี่เลี้ยวมาไล่หลังบ้านมันดิมันมาลอยหลังบ้านเต็มเลย
ปืนกูยิงไม่ออกปืนกูยิงไม่ออก
แบบวันคิว
มึงเปลี่ยนมีดดิเราไหวแล้วชิจัด
ชิวแล้วชิวแล้วไหว
เอ้ยทางซ้ายเยอะทางซ้ายเยอะนะเว้ยทางซ้ายมันเหลือเยอะเลย
ทางซ้ายเยอะเลยนะ
ทางซ้ายมันเหลือเยอะเลยเพื่อนโดนกักด้วย
เฮ้ยเทสลาดำเทสลาดำกลางไฟ
มึงมาใต้เคนมึงมาใต้เคนดิเซฟมึงมาใต้เคนมึงมาใต้เคน
เล่นใต้เคนให้หมดไปเล่น
ย้ายบ้านมาเลย
ย้ายบ้านมาเลยย้ายบ้านมาเลยมึงได้ยินไหมน่ะ
ไหวแล้วชิจัดเลย
กุลพาพาเล่นหลังบ้านหน่อย
ไหวไหวไหวเว้ยไฟเคนเมสซี่เมสซี่เล่นชุบเพื่อนได้นะเมสซี่น้อง
กักศพด้วย
พี่ประกันทุกผู้เดียวขาว
ไหวแล้วรีเฟกไหว
ไปเล่นด้วยกันไปเล่นด้วยกันไปเล่นด้วยกันเฮ้ยเล่นเล่นเล่นเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเฮ้ยเปลี่ยนไม้ไม้เปลี่ยนไม้เล่นตัวนี้เปลี่ยนไม้เล่นตัวนี้ เอาไม้เล่นตัวนี้เอาไม้เล่นตัวนี้
อเล็กอเล็กมาชุบ
เอาไม้เล่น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 
ไม่ตาย
เพื่อนมึงชนนะ
กูตายยังไอ้สัตว์กูตายยังกูตายยังไอ้คุยมึงจนปากฉลามเลยสัตว์แพ้ยังแพ้ยังแพ้ยังไอ้สัตว์
เฮ้ยชุบเพื่อนชุบเพื่อนเพื่อนตายเฮ้ยเพื่อนตายเยอะชุบเพื่อนหน่อยตายเคนชุบเพื่อนหน่อย
กูตายยัง
ชุบอีกชุบอีกชุบอีกกูยิงให้ชุบเลย
เวลาคง
ได้พี่ได้พี่เฮ้ยปืนระวังปืนปืนมาดิปืนมาดิปืนมาดิเอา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 ปืนมาดิเนี่ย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 เอาปืนมาหน่อยเอาปืนมาหน่อยพี่พี่พี่ตรงเคนพี่ปิดตัวชุบพี่ท็อปพี่ท็อปพี่ตัวชุบหน่อยพี่ท็อป
กูเสือกกูดิกูเสือกกูดิ
ผมตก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 กูตกซ้ายกูตกซ้าย
อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงทำควยอะไร M9 ไม่ได้สวดกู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 ไอ้ควาย
ว่าเปลี่ยนกระสุนอยู่นะ
ไปเล่นด้วยกันไปเล่นด้วยกันไหวแล้วมันจะหมดแล้ว
กระสุนมันเริ่มหมดแล้วเปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีด
เฮ้ยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนชุบเลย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 
ไฟเปลี่ยนมีดหน่อยไฟฟังเสียงกูนะเปลี่ยนมีด
โง่เหี้ยไปดิไปดิ
โอ้ยเหี้ยเกี่ยวไอ้
อะไรอะไรเชี่ยวเชี่ยวไอ้ควายอีตอแหล
พี่ท็อปไปเล่นไปเล่นไปเล่นกับเพื่อนพี่ท็อปไปเล่นกับเพื่อน
เขาเยอะมาก
ไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อน
ไม่คุยอะไรกับบอลมาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อน
ชุบเพื่อนได้ชุบเพื่อนได้บ้านเรา
ดีกระสุนหมดกระสุนหมด
บัวแปดด
กระสุนกูหมดกระสุนกูหมด เอาให้ไหวแล้ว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 ไหวไหวป่ะไฟไฟไหวป่ะไฟ
คิวไอ้คิว
เฮ้ยเราโดนกลับบ้านมันเยอะนะเราโดนกลับบ้านมันเยอะมา
เฮ้ยขึ้นรถมาคนหนึ่งขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถมาคนหนึ่งขึ้นรถมา
มาหลังบ้านมาหลังบ้านมาหลังบ้าน
ปิดตัวชัวไว้ขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถมา
กูชุบอยู่หลังบ้านมาหน่อยดีมาหน่อย
ขึ้นรถมาขึ้นมาอีกขึ้นมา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 
อายุเพื่อนดิ
ตรงไหนตรงนี้
ชุบลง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  ชุบเลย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  ชุบอีกชุบอีกชุบอีก
กลับมาบ้านหน่อย RF ดังกลับมาบ้านหน่อย
มาชุบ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 ตรงนี้มาชุบตรงนี้มาชุบตัวไอ้ตัวนั้นชุบแล้ว
เราโดนกักเยอะตรงนี้เราโดนกักเยอะมาดีดี
ตรงนั้นชุบแล้วแคนเซิลมาชุบมาชุบตัวอื่นมาชุบตัวอื่น ชุบอีกชุบอีกชุบอีก
ช่วยหมดดิช่วยหมดดิตรงเนี้ยช่วยหมดช่วยหมดช่วยหมดเลยไปเล่นกับเพื่อนนะ ไปเล่นกับเพื่อนน้อง ไปชิวไปชิว
ชุบอีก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 
ลุกขึ้นชุบเพื่อนต่อลุกขึ้นชุบเพื่อนต่อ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 
ไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อน ไปเล่นด้วยกันไปเล่นด้วยกันไปเล่นด้วยกันตรงนี้ไปเล่นด้วยกันตรงนี้ไปเล่นด้วยกันตรงนี้ไปเล่นด้วยกัน ตรงนี้ไปเล่นด้วยกันชุบเลยชุบเลย
ตรงเทพตรงเทพบูน้อง กันกูหน่อยกันกูหน่อย กันกูหน่อยกันกูหน่อยกันกูก่อน หลังบ้านหลังบ้านเรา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  หลังบ้านเรา
ไม่หนีไม่หนีไม่หนีเฮียเฮียนี่เฮียดำ
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะไรอะ
ผิวมึงดำไอ้เฮียปืนนะพวกเสียเห็นปืนป่ะ
เป็นไงล่ะไอ้เหี้ย
ชุบอีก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 กันหน่อยกันหน่อยกูโดนสามกันหน่อย
ไม่ชมเลยอ่ะ มึงไม่ชม มึงไม่ชม มึงไม่ชม
เอาแล้วมึงไม่ชุบเพื่อนแหละควายเหี้ย
เฮ้ยมาเล่นด้วยกันข้างหลังข้างหลังข้างหลังมาเล่นข้างหน้าข้างหลังข้างหลังข้างหลังมาเล่นข้างหน้าข้างหลังมาเล่นข้างหน้าข้างหลังมา มาเล่นข้างหน้าข้างหลังมาเล่นข้างหน้ากูตายกูตายกูตาย
อะไรเยี่ยมกดกู
เพื่อนระเบิดตัวนี้
ไอ้เหี้ย
ไม้ตีไม่ขี้เลยจริง
โคตรฟรีอ่ะฟรีอ่ะฟรีเฟกทั้งฟรีทั้งเฟกอ่ะทั้งฟรีทั้งเฟกอ่ะทั้งฟรีทั้งเฟกอ่ะ
ร้องฟรีแล้วน้องทั้งฟรีทั้งเฟกไอ้ควายแพ้พวกกูกี่ไฟแล้วไอ้เล่เหี้ย พูดได้หน้าไม่อายน้อยไอ้แก๊ง
ช้อนไงให้กูวินไว้กระจอกไอ้ควาย
โอ้ยช้อนไงให้แพ้
ไอ้เหี้ยช้อนไงให้กูวินไว้ไอ้เหี้ย
ช้อนไงให้แพ้วะช้อนไงให้แพ้ไว้สัตว์
ไอ้ควายไม่แก่เหี้ยมาอีโก้ได้ป่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยมึงไม่เห็นคนเหรอโอ้ my god
ตาย ตาย
โก้
ปืนก่อนหน่อยปืน
เหี้ยโดนยัดดิโดนยัดดิอย่างเงี้ยดิเงี้ยไปไหนเด็กไปไหนเด็กไปไหนเหี้ยเด็กไปไหนเหี้ยมันจะไปเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยนี่กูอะไรเหี้ยอะไรมึงเหี้ยมาดีๆไปไหนไปไหนเหี้ยจะตามมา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 ไอ้เหี้ยตามมาตามมาเอาดิเอาดิตามไอ้เหี้ยอะไรมึงควาย
ตาย
เหี้ย
ที่ไหนมันบาบ้า
เหี้ยนี่ปากดีอีหัวบวมปากเหี้ยมันดิเหี้ยหัวบวม เหี้ยตบเหี้ยแกไอ้ตัดเหี้ยเหี้ยอะไรเหี้ยตายเลยมึงไอ้ตัดเหี้ยอะไรตายบ้าตายบ้า ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรโดนยัดดิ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 
ไหวกับพวกกูสักไฟไหมเนาะไหวกับพวกกูสักไฟไหมเนาะ
เอ้ยมึงปิดชุบหน่อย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 กลัวศพให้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 หลังบ้านหลังบ้าน
ไม่เคยชนะไฟแม้แต่ไฟเดียวนะครับพวกมึงช้อนยังไงให้ไม่เคยชนะไฟ
ช้อนยังไงให้แพ้อย่ามองอย่ามองอย่ามองกูชุบเองกูชุบเองกูชุบเอง
ช้อนยังไงให้แตกช้อนยังไงให้แตก
ช้อนยังไงให้ไม่ไหวช้อนยังไงให้ไม่ไหวกูถามหน่อยเฮีย
มึงไหวกันปะ ไหวปะ
ช้อนยังไงให้ไม่ไหววะมึงช้อนยังไงให้ไม่ไหววะ แปลศพมันแปลศพมันใต้เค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 น แปลมาศพมันใต้เคนเอาศพมันใต้เคน หมดเหมือนเดิมไอ้เฮียหมดเหมือนเดิม
ไอ้ปล่อยพี่กูนอนอยู่เนี่ย
รีของรีของเราต้องมารีของไหมออกมา
หมดเหมือนเดิมหมดเหมือนเดิมหมดเหมือนเดิมไอ้เฮียหมดเหมือนเดิม
signature ที่พูดอย่าลืม signature
แก๊งไอ้เหี้ยส่วนรวมตัวกากควายส่วนรวมตัวกาก
อะไรจะ
ควาย
หมดเหมือนเดิมหมดเหมือนเดิมไอ้เฮียหมดเหมือนเดิมไอ้สัตว์หมดเหมือนเดิม
ความเองไอ้เหี้ยเจนลากากากอ่ะเดี๋ยวกูเอง
รถเดี๋ยวนี้
เร็วเร็วเร็วอุ้มศพอุ้มศพเร็วเร็วเร็วอุ้มศพเลยอุ้มศพเลย
คุณนับไปเอาศพมาติดมือแล้วไปซ่อมรถก่อนอย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งทำอะไรเลย
ควายรถตัวเองจริงหรือเปล่า
โอ้ยเชี่ยศพแม่งเยอะจังวะ
กวยของกูหมดเลยเกาะหมด
หลวงพี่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 ทำกี่แดงมีโทรศัพท์
เฮ้ยอย่าบับเยอะอย่าบับ
ไปไหนไปไหน
ใครเรียกผมวะ
ถ่ายรูปรถมันหลุดผมถ่ายรูปรถอะขอรถทับหน่อย
รถด่วนด่วน จอนมาตรงศพที่เพื่อน
เขาถางต่อรอน้อยต่อรอ25เองเร็วเลยเร็วเลยเร็ว
บ้านเลยนะสวิตบ้านหน่อย
วายมันตายปะไอตัวเหี้ยเนี่ยมันตายปะเนี่ย
แอนตั้นมืออีกอะ
เฮ้ยอีตอแหลอยู่ไหนวะศพอีตอแหลอะ เอ้ยกูขอศพอีตอแหลสักตัวดิอีพวกตอแหลอะไอ้เหี้ย
ไม่พี่เราเล่นฮาคี
เล่นแล้วชนะมันเบื่อนะเว้ยไอ้เหี้ยคนเราอะ
แต่เราไม่ต้องรีเราไม่ได้ไฟแล้วเรา
หมอขอศพได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ไม่ได้ปืนที่ต้องรีกระสุน
จะเล่นฮาคิใช่ไหมรอบเนี้ยเพื่อนจบ
อย่าลืม
มึงเล่นมึงยังโกหกเพื่อนอยู่เลยว่าเพื่อนพ่อพวกมึงไหวอะไอ้เหี้ยไม่ไหวสักตัว
รอบนี้เล่นไม่
เสลอเรียกกลวยดำด้วยนะไอ้เหี้ยเสลอชิบหายไอ้เหี้ย
เพื่อนใครหายไหมเพื่อนใครหายไหมเพื่อนใครหายไหมต้องหาเพื่อนด้วยนะ
พี่ท็อปอยู่ไหนเยอะเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมขับหาให้พี่ผมขับหาให้บนรอบนี้แป๊บนึง
ศพสนับศพเหลือพี่ศพเหลือ
ศพมันเหลืออยู่แล้วมันเยอะกว่าเราทุกไฟอะมันไม่เคยไหว
หาตามหาเคนนี่
มีรถมันหลุดป่ะพี่มีรถมันหลุด
ลองเช็คเลยลองเช็คเลย
บนเคนมีศพเพื่อนไหมวะ
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
ไม่แน่ใจวะพี่ดูดิ
ไม่เป็นไรมีฮาคิใจเย็นๆหาเพื่อนก่อน
ช่วยหาเพื่อนนะเว้ยศพเหลือเยอะเกินไอ้เหี้ยเพื่อนเราหายปะเนี่ย
เออ เพื่อนข้างบนเปล่าพี่ลองกล้องดู
พี่ไปหาข้างบนให้ใครไปหาข้างบน
ใครมือว่างเอาหน่อย
บอลเลอร์ข่าวใครอะพี่
จะไปเซ็ตให้ใครมือว่าง
ไปหาข้างบนยัง
กูว่าเพื่อนเราไม่เหลือนะ
ใครมือว่างใครมือว่าง
เพราะมันมากกว่าเราทุกไฟไอ้เหี้ย
มันเยอะมันเยอะกว่ามันเยอะกว่า
มันเยอะกว่าศพ
เฮ้ยมึงช้าอะไรกันเนี่ยมึงเห็นศพปะเนี่ยศพเหลือๆอยู่เลยเนี่ยทิปเปิ้ล
ไม่ตะกี้นี้ขับหาเพื่อนกันอยู่
มาประจำศพกันหรือยังซ่อมรถหมดแล้วนะ
รอผมก่อนพี่รอผมก่อนผมยังไม่มีศพ
ศพเหลือศพเหลือ
ไปพี่บูศพกลางข้างหลังบ้านเราอ่ะ
ขอของปั๊มหน่อยโจมีของปั๊มมะ
อีตอแหลนี่ใครเนี่ย
ไม่พวกอีตอแหลมันไม่ชูบไอ้เหี้ยถ้ามันเอาผู้หญิงออกอะมันน่าจะชนะเราอยู่
นี่พี่วิชันขาววิชันขาววิชันขาว
แต่ไอ้พวกเหี้ยนี่มันบ้าผู้หญิงไงมันไม่เอาออกหรอกเอาผู้หญิงไว้ในแก๊งเยอะไอ้เหี้ยแก๊งบ้าผู้หญิงอะ
3 2 1พอ
เริ่มตอน38เริ่มตอน38
38นะ38 28เออ
ต้องระเบิดเหรอ
ระเบิดระเบิด
เหี้ยไปช่างมัน
เลยออกเลยเดี๋ยวกูนี่ให้กูขับดูให้
เดียวนะเอาทางเดียวนะ
โซดิสมันยังอยู่นะไออาร์8ดำอาร์8ดำ
พี่ก่อน